SoundCheck คอร์สดิจิตอลหนึ่งซาวโปรระบบ สอง ทางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรานำเข้าเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็คัดเกรดจูนโปรแกรมให้คุณเรียบร้อย ในตัวอย่างคลิปนี้เป็นแบบ สอง ทางครับ เดี๋ยวเราจะเช็ค sound ให้ดูกันนะครับว่าตัวที่เราแต่ง sound เข้าไปแล้วเสียงดีขนาดไหนนะครับ ต่อจากมิกเซอร์แล้วมา cross ตัวนี้แล้วสามารถต่อเข้าไปยัง power ได้เลยครับ หรือใครต้องการให้มันสุดกว่านี้นะครับ ก็ต่อ mix ต่อ อี คิว ต่อ cross ตัวนี้แล้วก็ต่อ power เหมือนหลาย ๆ คลิปที่ผมทำให้ดูคือจับคู่กับแลมซ่าหรือไม่ก็จับคู่กับ อี คิว สไลด์ก้านของ Yamaha นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ในวันนี้เราจะ test ตัวมันเองให้ดูนะครับ ของเรามีให้เลือกนะครับทั้งระบบ สอง ทางและก็ สาม ทาง เวลาสั่งซื้อสามารถสั่งได้นะครับว่าจะเอา สอง ทาง หรือว่าจะเอา สาม ทางนะครับ ก็แจ้งเราเข้ามาอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่าง sound กันเลยครับ แล้วเราก็จะทำการปิดแต่ละช่องให้ดูนะครับว่าเบสแล้วมันแน่นขนาดไหน กลางแหลมมันใสขนาดไหนอ่ะไปกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะปล่อยแต่กลางแหลมนะครับ อ่าฟังแต่กลางแหลมกันก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเบสนะครับ อ่าฟังเบสนะครับ อ่าปิดเบสอ่าปิดกลางแหลมครับ แนะนำนะครับทุกๆคลิปของเรานะครับให้หาหูฟังมาใส่นะครับ อย่าถือโทรศัพท์แล้วก็ฟังนะครับ เพราะเบสฟังไม่ออกแน่นอนครับ แต่กลางแหลมมันฟังได้ครับ เห็นไหมครับ เบสของเราเคลียร์นุ่มลึกแล้วก็ไม่มีกลางไม่มีเสียงคนพูดมาแทรกมาปนเลยชัดเจนนะครับ เมื่อเราผสมผสานออกมาแล้วเสียงมันถึงได้คมสะอาดใสแบบนี้ไงครับ
A shining star to light my heart on fire. I want you shot in the dark now.
นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ
Reloading,
ก็อย่าลืมติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ
taking what is mine.
หนึ่งซาวโปรนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ
It's alright, feeling alive.
มิกเซอร์ อี คิว cross power ลำโพงต่างๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ
Rainbow.
จะเอาแบบไหนติดต่อกันเข้ามาได้ครับ เน้นของดี เสียงดี มีคุณภาพนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ สินค้าดีๆ ที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับ ตัวเดียวจบครับ
A shining star
ง่ายไหมครับ น่า
to
จบเลยจูนให้เรียบร้อยเอาไปใส่ได้เลยครับ
light my heart on fire.
แต่ถ้าใครอยากสุดกว่านี้ก็อย่างที่บอกว่า
I want you shot in the dark
ก็แบบด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ
now, reloading.
นะครับ ใส่ อี คิว เข้าไปเพิ่มนะครับ อย่างพวกเนี้ยใส่ อี คิว สามารถใส่เข้าไปเพิ่มได้ แล้วมันจะเพิ่มคุณภาพเสียงให้หนักแน่นให้สดใสกว่านี้ขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ
Taking what is mine, it's alright, feeling alive.
นี่ แต่สำหรับผู้เริ่มต้นอยากจะลองตัวนี้ตัวเดียว ก็ทำให้คุณประทับใจได้แล้วครับ คิดจะทำเครื่องเสียงนะครับ ปรึกษาเราได้ครับ ทำแล้วจบเลยนะครับ ดีกว่ามั่วเองและเละเอง มันไม่จบแล้วมันเสียเงินเยอะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กับหนึ่งซาวโปรนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมในหลายๆคลิป แล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เราจะพยายามสรรหาของสวยๆของเด็ดๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้จับจองเป็นเจ้าของกันครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ